สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสบิวคือเก่าเนาะ ทางช่องสบิวคนบ้านป่าพี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บุญบ้านสบิวเนาะ บุญกองข้าวพี่น้อง แต่เพิ่นบ้านสบิวเพิ่นลบงัวเนาะแต่สบิวก็สิพาพี่พาน้องไปเอาซี้นงัวเนาะสบิวเอาซี้นงัว1,000พี่น้อง บ่ได้อยู่เฮือนสาวนุ้ยพู้นเนาะ กะบ่หนาวปานใดเนาะพี่น้องกะเย็นอยู่แต่บ่แรงปานใดเนาะ แต่บ่พี่น้องแต่ว่าสบิวก็ยังบ่รู้เนาะว่าเพิ่นล้มแล้วหรือบ่ หรือว่าเพิ่นตกพูดแล้วเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง น้ำหมอกกะตกแรงเนาะ สาวบิวก็ได้เอาซี้นงัวเนาะพี่น้อง พูดหนึ่งเนาะเพิ่นก็เฮ็ดกองละพันนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าสาวบิวก็สิเอาไปสู่อัน ผู้เพิ่นนั่นมาเฮ็ดเถียงแล้วก็มาเฮ็ดห้องน้ำให้สาวบิวเนาะแต่สาวบิวก็ยังบ่ได้เลี้ยงอีหยังเพิ่นน่ะนะพี่น้องสาวบิวก็เลย ถือโอกาสนี้อันซื้อให้เพิ่นสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นกะ มื้อบุญบ้านสาวบิวเนาะพี่น้อง บุญกองข้าวเนาะ เพิ่นก็สิเอาข้าวเฮือนละ20โลบ่ลงไปพี่น้องหรือว่าเฮือนละสอบนี่แหละเนาะ แต่เพิ่นล้มงัวเพิ่นว่าล้มอยู่เฮือนสาวนุ้ยเนาะแต่ก็ ยังบ่รู้ว่าเพิ่นล้มอยู่ไสเลยพี่น้อง เพิ่นครัว อยู่เดินเฮือนสาวนุ้ยพี่น้อง สาวบิวมากับสหายพี่น้องธันวา เพิ่นกำลังครัวเนาะพี่น้อง แต่สาวบิวก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจักพูดเนาะ แต่สาวบิวเอาพูดหนึ่งพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งเพิ่นอันตกพูดงัวเนาะพี่น้องสบิวก็สิมาพาพี่พาน้องสบิวครัวญาติของสบิวพี่น้อง ช่วงนี้ยามนี้เพิ่นสิผูกเมียนพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่ผูกมันก็สิไปไกลเนาะ บางเทื่อก็พู้นแหละแถวทุ่งบ้านเซโนพู้นแหละพี่น้อง มันไปไกลไกลเนาะ อันนี้สิเป็นควายญาติสบิวพี่น้องแต่ที่แรกสบิวก็ มีคือกันพี่น้องตัวหนึ่งเนาะแล้วมันบ่ฮู้พี่น้องมันไปแต่ไร่นาเนาะ เสียไก่เลยสาววิวก็เลยอันอีพ่อเพิ่นก็เลยขายออกพี่น้องเพราะว่า มันดื้อหั้นแหละพี่น้องมันบ่อยากอยู่นำเนาะมันเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้อีพ่อเราก็เลยอันขายพี่น้อง
ว่าเขาบ่ใช่แก้วเชิญมันไปอยู่
ตอนนี้เพิ่นก็สิพากันนั่นแล่เนื้อมันออกแต่กระดูกมันแล้วเนาะพี่น้องเพื่อเพิ่นสิตกพูนหั้นแหละ
บ่ใช่รอดเหล่ามันบ่ชักมันบ่หาเดือนห้าดอกขนาดผึ่ง
เออ
เดือนยังก็ได้ เพราะมันดีอยู่แล้วน้ำผึ้ง
มื้อนี้เพิ่นครัวอยู่ทุ่งนาเนาะ
มันใช้ พันยอด
น้ำผึ้งขวดหนึ่ง50,000ของแท้เลยได้สั่งแล้วเจ้าธรรมชาติโลด
โอ้ยมันบ่มีเลย
น้ำผึ้งเจ้าบ่เห็นหางมันจะเสือมัน
น้องชาวเขาเอาให้ปีกายนี่ 50,000เขาเอาเงินให้เรา มันโคก
เขาได้ใหม่ๆไปเอาคือ
เอามาให้โลด
ผมลบ
มีแต่เขาผสมหมด
มือนะ
เอามาแต่หังมัน
ขันเขาประชมโลดนี่
ได้สิได้ยอม
แถวนี่บ่อึดเนาะ มันของแท้โลดก็จะเอามาให้โลด
มันทิ้งบ่เป็นผึ้ง
ไม่ยังเลย
เลือดได้สิยอมยกได้
มือสังหาร มือสังหาร
เลือดมันบ่มีเลย
มือสังหารบ่
เชื่อหลายๆเด้อตาย
ตีงัวน้อยบ่ทัก
จับมีดทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเรา เราเคยกินตับ
ว่าของไฟ
เอกนี่แหละ
ตอนนี้เพิ่นก็ตักเลือดมันออกมาเนาะพี่น้องเพื่อสิเอาไว้ปั่นกันหั้นแหละเนาะ
อ๋อเลือดลายเนาะอันนี้ประเทศ บ่
คอยนี่นะเห็ด
โอ้เป็นเนาะ
ผู้เสื้อลายนี่แหละเชฟ ประจำบ้านห้วยยาง เชฟประจำบ้านห้วยยาง ซีนมันบ่อยากหลายคืองัวมื้อน่ะเนาะ
เอองัวน้อย
งัวน้อยก็เฮ็ดแพงก็แค่8,000ผู้เฮ็ด7,000ก็พอแล้ว
พวกนั้นนะ
เออนะ
บ่นะพวกมานะกินหลายหน
ซีนบ่ฮอดอันกระชามเฮารูปแล้วเฮานี่
ลุกแล้วกูก็ได้
1,100พุ่นเนาะ
โอ้ย
เอา500ก็ดี
มีดอกคุณหลาย
มีดอกมันงัวนั่นมันน้อยเนาะคิดอะไร
ซีนมันนี่ใช่
คิดอะไรเนาะ
พอเป็นในคาเขาไปตั้ง
นาทีได้ คุณลักตา
ได้คือมือนะคะเนาะ
โอ้ย
ได้
พังนำกันเด้อหลาย
ตอนนี้เพิ่นก็แล่แล้วเนาะพี่น้องขาหน้าขาหลังก็ซีนมันก็บ่หลายปานใดเนาะงัวน้อยพี่น้อง กระปางมัน
มันหาหกคนเลย
ถึง200
มาเลิศ มาบ่
เอาถมไปเลย
ฮะ
ยังมาสาว
โอ้ เจ้าพังชื่อคนนะ
กินแล้วก็ไปแล้ว
ยินบ่บ่ไอ้ ขนาดเฮียนหาวเข้าเฮียนหา6 ปีเจ้ายังเอิ้นพันตีเขาเฮียนสูงกว่าหมู่แฮงบ่
ติบุลาบ่
คัดปืนบักใหญ่นะ คัดแอวปรับยังยกมือใช่ นายอยู่กองพลได้ใช่นายวะ มึงจะพร้อมแต่ว่าก็เทินน่ะดิ บักกวงกันอย่าง
หลังจากที่ อันนี้แรกแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิ ปั่นแล้วเนาะบัดนี้ เจาะคอมันบ่นะ
วิธีการเขา จะว่ายานะหงมันโตกับเขามันคนละแผนกว่ะพนักงานอยู่เนาะคนกินเงินหลักเนาะคนละ
ตอนนี้เพิ่นก็ปั่นแล้วเนาะพี่น้อง
เอาหันไปเลยเหรอ
8 กองเนาะกองละพัน
ฮับยังอีกงวดน้อย
พันยัง
ปล่อยไปเถอะ
พันบาท
1,000 บาท
พันกีบ
ถ้าเป็นเงินกีบก็300,000เท่าไหร่30บ่
340,000
โอ้ยอยากไหลสูงไหล
โอ้ยมันเต็มอยู่เลยนะ
เพื่อเขาจ่ายก็ประมาณอยู่120,000
แน่นอนสิ่งงามเรื่องรถ
320,000
ตีกันอันยับไปเลย
ยักออกไหมบ่
เขาว่าได้วัด
8พูด
เป็นมาแม่
ผมไม่บอกแล้วบ่ได้มา
แป้นอย่างนี้แป้นแผ่นหนึ่ง
โอ้ยไปว่าหยกร้านเนาะ ยกปัด สิ่งของก็ยัง
เฮ้ยมันบ่เป็นเห็ด
ที่ว่า
ผู้บ่เคยปั่นเนาะ
คือกันนี่แหละ
ตอนนี้ใหญ่ๆก็ใส่กล้องตัวเจ้าสิเอา
ใช้แล้วเขาให้เอาก่อน
ตอนแรกก็บ่จักมันเห็นปันแล้วหรือบ่จัก สิไปเลือกเอาสั่น
อันนี้ได้บางคนเลย เห็นบ่
ผู้ปั่นเครื่องในพี่น้อง
โล
ได้ลาอยู่ดอก
ได้บ่เฮ็ดได้ก็อย่าปล่อย
บ่ได้ก็ได้เขาขาดเลย
ผู้โตคนอย่าเป็นโทษ
บ่ได้ก็เอาเลย
คันสิปล่อยมันได้เป็นโทษมันหลุดไปเลยข่อยเฮ็ด ข่อยแล้วสิเป็นโทษ
ง้อก็เอาให้
เดียวเลยบ่อยากเชียร์เลย
กับเฮาบ่ว่าสิกินน้ำอยู่ดอก8,000 บาทมากินเด้อเฮ็ดได้
จำเป็นแล้วเชียร์เลยข่อยสวานเลยนะ
เจ้าเราเปล่าบ่
ค้อนต่อที่ห้องหน้าผมเลย
เอาก็เรื่องของเขาแล้ว
Sure.
มันมีผู้เกี่ยวเลยเขาแก่งถิ่นเรื่องของเขา
ผู้ปั่นกะบ่เคยปั่นจักเถื่อ ค้างไปนำปั่นกัน
อ้าว ตัวนี้ก็ปัด
เออพวกมันละ
ที่ว่ามันรู้ไม่เลยเชื่อ
เอาใส่ให้อีกแน่กองเฮา
มันคู่ได้นางอันนี้มันคู่นะ
คู่แล้วบ่
ด้วยละจูงเพื่อที่ได้อันขามันก็3-4 โมงเลยเนี่ย
เด้อนี่ให้อันใหญ่
เอออันนี้ของสบิวพี่น้อง
เพื่อที่ได้ขาช้ำหน่อยง่ายจูงฮะ
นี่ เจ้าจักมองเนาะ
เออคอยรถเที่ยวจูงอยู่
ไปจูงอายุไสน่ะ
จูงคอยจูงมาเลี้ยงแต่ว่านนี่พุ
เออจึงพ่อจึงตู้อีก
เลี้ยงมือเดียวกระตุ้ย
เลี้ยงมือเดียวกระตู้อีช่ำ
เลี้ยงใส่เพื่อน น้ำก็ให้มันกิน3 ถังให้มันตุ้ยยังบ่ตุ้ย
ตอนนี้เพิ่นกะห่วยพี่เนาะพี่น้องแล้วก็ห่วยเลือด ปันใส่
ตกกันแน่เนาะ ร่องไปที่
โอ้โหกิ้งไปละแบงค์นะ
เฮ้ยสิได้8ถุงอยู่บ่
โอ้
เตือนมันเนาะ
ตักมันถึงแล้ว
ปันให้เป็นเด้อบ่
ดีเลือด8 ถุง
ต้องได้แล้ว8 ถุง
ได้4แล้วบ่หา ได้หาถุงเลย
ถ้าน้องเห็ดขัดเห็นมันก็ค้นย่องตายก็ย่อง อันนี้กิโลลงใหม่ตายก็เราซาดอีก เราควันใจ
อย่าให้ปันได้บ่
โลโก้เขาคนคนนั้น
มันยิงปันผีโป่ง
พงรีบกระยาแล้วขอปันเจ้าเลือก
หินหน่อยหินใหญ่เว้นแล้วเจ้า
มีเรื่องอีกแล้วเนาะ ตอนนี้กะกองกะเริ่มตึงแล้วเนาะพี่น้อง
ตึงย้อนหนัง
ให้มันเบิด
กองละ1,000 บาทพี่น้อง
คันว่าพื้นชื่อในตลาด1,000 บาทไว้ได้ทำนี่
เออบ่ได้กระดูกบ่ได้หนังเนาะ
ได้กระดูกผมไปกินมันดอกเนาะ
ชื่อในตลาดเพิ่มจะไม่ได้เนาะ
กองก็เริ่มตึงแล้วสิปันก็เริ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังแต่ยังใส่มันละวะ
ตลาดที่นี่
กี่คนมัน
อุ้ยบอกว่าตื่มไหมฮะว่าเฮ็ดจะฮะว่า สำมง
เติม
ในตลาดช่วงนี้จะเข้า2,000พอดีนี่กอง
ที่แม่นว่าตื่นไหมฮะ
เอา
อย่าด่า
นี่
ในตลาดพันปลายกว่าบาทไม่ใช่
รับ
2,000ยังไม่ได้พันนี้
บ่ได้จะได้หลายซื้อเอาตัวเดียวรวบผู้เดียว
กินบ่เบิด
แล้วแต่มันหมดเลย
ตื่น
ยายไปหายายไปนี่
โอ้ยแต่จำนั้น
เมื่อก็ต้มเอาก็ซื้อหน่อยบ่พอคือเฮาหลายคน ลูกหลังมาท่านนั้นนี่ แต่หันก็ยังหาคนเลย เนี่ยโมเอเนี่ย
ตอนนี้สบิวกะเอา เนื้องัวกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นธงเลือดกับธงเพียเนาะ
โอ้ห่วงนะ
สบิวกะได้พูดหนึ่งเนาะพี่น้องเพื่อว่าสิเอาไปให้อัน เอื้อยอ้ายเพิ่นที่มาเฮ็ดเถียงแล้วก็ห้องน้ำซอยสาวบิวเลยเนาะแต่สาวบิวยังบ่ทันได้อัน เลี้ยงหยังเพิ่นนะพี่น้องมื้อนี้สาวบิวก็เลยถือโอกาสซื้อเนื้องัว
เฮือดอีปื้อเฮือดอียาบ่
สู่เพิ่นกินเนาะเพิ่นสิมามื้อนี้พี่น้อง สำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องเอา มาเอาเนื้องัวกะสบิวกะสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวแหน่เด
ใช้มึง้ปรุงไปนำฮะ
อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะได้แล้วก็คนละคุคนละคุพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปปั่นกัน ไปแหละพี่น้อง